เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร ได้จัดการสัมมนาพัฒนาความรู้ด้านการส่งเสริมการอ่าน ให้กับกลุ่มบรรณารักษ์ห้องสมุดโรงเรียน และห้องสมุดประชาชน ที่โรงแรมปทุมวันปรินเซส กรุงเทพมหานคร การสัมมนาครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมสัมมนาจะได้เรียนรู้แนวคิด การดำเนินกิจกรรม ปัจจัยความสำเร็จ ปัญหาอุปสรรค และแนวทางแก้ไข ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จากโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จจาก 2 โรงเรียนคือ โรงเรียนสามเสนนอก ซึ่งเป็นโรงเรียนรักการอ่านยอดเยี่ยมปี 2552 และโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ฝ่ายประถม ซึ่งได้รับรางวัลห้องสมุดดีเด่น ปี 2553 ระดับประเทศ จากสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ และเติมความรู้ในประเด็น บทบาทของบรรณารักษ์ในศตวรรษที่ 21 จากนายแพทย์อุดมเพชรสังหาร ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพเด็กและเยาวชนสถาบันรักลูก และต่อมาวันที่ 6 กันยายน ได้มีการจัดสัมมนาพัฒนาความรู้ด้านการส่งเสริมการอ่าน ให้กับกลุ่มเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการอ่านในพื้นที่พิเศษ เพื่อสร้างแนวทางการพัฒนา และสร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อนให้กรุงเทพมหานคร ก้าวสู่เมืองหนังสือโลกปี 2556 นอกจากนี้มีการเสวนาในประเด็น แนวทางการพัฒนากิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่พิเศษ สู่ความสำเร็จ โดยคุณอรสมสุทธิสาคร นักเขียนอิสระ คุณสุดใจพรมเกิด ผู้จัดการแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพ และนายแพทย์อุดมเพชรสังหาร ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาอัจฉริยภาพเด็กและเยาวชน สถาบันรักลูก